สวัสดีครับ อยู่กับเราครับผมช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ วัด วัดวัดอะไรเนาะนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของแกมาก่อนครับ ครับนี่ ครับ เป็นช้างอยู่ที่วัดนะครับ พังสำรานครับผม ครับเป็นช้างพังสำรานนะครับ สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีสวย ครับ เราก็ต้องโยนให้นะครับ เพราะว่าควรเขายังไม่อยู่ ยังไม่มา ครับเป็นช้างที่ ตกงานนะครับ ได้ ออกมาจากภูเก็ตครับ ก็ได้มาอยู่ที่วัดครับ ที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับผม ที่อำเภอหนองบัวแดงครับ จังหวัดชัยภูมิของเราครับ ชื่อว่าพังสำราน ครับคนเพิ่นก็ได้ยากมากนะครับผมนะ เพิ่นก็ได้เอามาให้ เห็นน้องสร้างกินนะครับ พังสำรานนี่ครับอายุจักปีแล้วครับพี่
ยี่สิบแปดปีแล้วครับ
ยี่สิบแปดปี อยู่เอ่ออยู่นักกันมาแต่ซ้ำใดครับนี่
ได้หน่อย ได้หน่อยมาแล้วครับ
ตั้งแต่น้อยครับ
เอาน้ำครับ
ครับครับ ก็ได้ ตกงานไหมบ่ครับ
ครับตกงานคือกันนะครับมาแต่ภูเก็ต
มาจาก ภูเก็ต
ครับผม
อำเภอ
อำเภอ เชิงทะเลครับ
เชิงทะเล
อยู่เชิงทะเลครับ
โอ้ครับไปอยู่ภูเก็ตจักปีแล้วครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีอ๋อเจ็ดปีครับ
<laughs>
นี่ก็เลยได้มาอยู่
เดี๋ยวอยู่ชัยภูมิแหละหนองบัวแดง
ชัยภูมิหนองบัวแดงครับวัดวัดยังครับนี่
วัดป่าพนังศิลาหนองหอย
วัด วัดป่าพนังศิลาหนองหอย วัดอยู่เทิงภูครับนี่พี่น้องครับผม
เลยมา
นี่ครับ นี่ก็พังสำรานนะครับเนาะอายุ
ครับ ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดปี ก็ได้มาอยู่กับขวน ได้มาอยู่กับขวน ของพี่ดันนี่ครับ ตั้งแต่จักปีพี่ดัน สร้างเสียงนี่ครับพังสำรานนี่ครับ
ที่ผมเลี้ยงมาสิบกว่าปีครับ
โอ้สิบกว่าปี
ครับประมาณสิบ สิบห้าสิบหกปี
นอกจากภูเก็ตแล้วไปอยู่ไสเนี่ยบ่ครับ
ก่อนหน้านั้นก็อยู่ อยู่เกาะพะงันครับสุราษฎร์
เกาะพะงันสุราษฎร์
อยู่เกาะพะงันสองปี
อ๋อ เกาะพะงันสองปี
เกาะพะงัน ครับแล้วก็ไปสมุย
ไปสมุย
สมุย ไปได้บ่ฮอดบ่บ่พอปีหรอกสองสามเดือน
อ๋อสมุย
สมุยแล้วก็มาอยู่ภูเก็ตเลยบัดนี้ยาวเลย
โอ้มาอยู่ภูเก็ตยาวเลย
อยู่ภูเก็ตโอ้อยู่ภูเก็ตได้ สองปีครับกลับมาอยู่พังงา
พังงา
ยามอยู่พังงากลับมาพังงาขึ้น
โอ้กลับมาอยู่พังงาขึ้น
ครับแล้วก็ได้กลับไปภูเก็ตขึ้นอีก
แต่กลับไปภูเก็ตขึ้นอีก
ครับ
โอ้ยเป็นยังกลับไปกลับมานะครับพี่
ภูเก็ตคือว่าเนาะช่วงนั้นรายได้มันดี
โอ
กว่าพัง้งาพังงาแขกกับบ่ค่อยมีปานใดช่วงนั้น
ครับ อ๋อครับ
ครับก็เลยกลับไปอยู่ภูเก็ตขึ้นอีก
เราก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะครับเนาะ
ครับหาเลี้ยงครอบครัวไปเลยครับ
ครับ เลี้ยงครอบครัว
โควิดช่วงนี้ก็โอ้แย่แย่แย่ทุกคนแหละ
ช่วงนี้ ตกงาน
ตกงาน
ตอนนี้จากภูเก็ตไปอยู่บ้านนะครับบ้านของพี่อยู่ไสครับนี่
อยู่ กาบเชิงครับ
กาบเชิง
กาบเชิงตำบลแนงมุดครับอยู่แนงมุดสาทองแนงมุด
อ๋อ อยู่ในหมดอ๋อครับนี่ครับบ้านของพังสำรานนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ ตกงานเพิ่นก็ได้มาอยู่วัดครับผมมาอยู่วัดเบิ่งที่แรกที่แรกเพิ่นก็ย้าย จากภูเก็ตไปอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับเนี่ยมันอยู่เฮือนก่อน
บัดนี้แล้วคิดจังได๋คือจังได้มาอยู่พี่ครับ
ว่าอยู่พี่มันมีอาหารการกินสมบูรณ์กว่าอยู่บ้านนะ
อาหาร แม่นครับอืม
ครับ หญ้าหลายหญ้าเพกก็หลายสับปะรดก็อยู่ใกล้น้ำนัดอยู่ใกล้
เพราะว่า ครับ มันมันอยู่ไสครับอยู่เมืองชัยภูมินี่เนาะครับเนาะ
อยู่อยู่ชัยภูมินะครับอยู่ไอ้น้ำตกตาโตนะครับม่อหินขาว
ครับ ทำตกตากโตนครับมองยิงขาวครับเขาก็อาศัยว่าเขามีรถกระบะเนาะครับเนาะ
ครับมีรถกระบะของก็ไปเอาย่ำ
ไปเอาเองได้เนาะครับเนาะ
ครับพอได้เมดเมดก็ไปเอา ได้เรื่อยๆแต่ฟรีเขาบ่เขาบ่เขาบ่เอาเงินเขาให้ฟรี
มันก็ไปเอาครับได้เรื่อยๆให้ฟรี
ครับไปไปตัดเอาเลย
ตัดเอาเลยครับ
อาหารการกินมันดีหญ้าก็หลายน้ำอยู่นี่ ชาวบ้านเขาก็เอาอ้อยเอาหยังมาให้กินเรื่อยอยู่
ครับ
แต่ละมื้อ
เพิ่นก็ได้มาอยู่วัด นะครับ เขาว่า มาอยู่วัดหยังก็วัดพะนัง
วัดป่าพะนัง
วัดวัดป่าพะนัง
หนองหอย
หนองหอยครับนี่เด้อพี่น้องครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าอยาก สนใจอยากมาเบิ่งของการเป็นอยู่ของการพังสำรานนะครับเด้อ อยากมาเบิ่งก็เข้าไป เฟซของ
ปิยดา
ปิยดา
ครับ
ปิยดายังครับ
ปิยดาทิพวรรณ
ปิยดาทิพวรรณนะครับเด้อหรือว่าอยากจะซอยเหลือสร้างตัวงานนะครับพี่น้อง เอฟ ซีครับผมก็เข้าไป
ครับ
แอดเฟซเพิ่นได้ครับเด้อปิยดาทิพวรรณครับผมซอยซอยเหลือเพิ่นได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นตกงาน
ครับ
มาสี่ฮอดปีแล้วครับนี่
สิฮอดปีแล้ว
ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
ครับกลัวอยู่
ครับตั้งแต่โควิดเริ่มแรกเลยแม่นบ่ครับ
แต่โควิด มาแต่เมษาครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนาะนี่
<laughs> ครับ
หกเดือน
หกเดือนแล้วครับผม
หกเดือนเต็ม
ครับหกเดือนเต็มๆครับที่เพิ่นได้อยู่บ้านครับเพิ่นตกงานเพิ่นก็เลยมา อาศัยว่ามาอยู่วัด
เงินที่หาไว้ก็หมดแล้ว
<laughs> มาอยู่ในวัด
เงินที่หาไว้แต่เล็กก็หมดแล้วเลี้ยงช้างเลี้ยงครอบครัว
ครับ มาอยู่ในวัดในว่า เฮาก็อาศัยว่าหญ้าเพิ่นหลายครับพี่น้องครับ
ครับหญ้าหลายอยู่อุดมสมบูรณ์ดีครับ
ป่าเพชรครับเขาว่าเพิ่นอยู่ในเขาครับวัดวัดนี้ครับวัดของเฮานี่ครับเพิ่นอยู่เทิงเขาครับเทิงภูเขาลูกน้อยๆครับลูกหนึงครับผม เพิ่นก็มีหญ้า อาหารสมุนไพรมีไม้มีไหลหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง เอฟ ซี ชัยภูมินะครับเด้อท่านใดอยากสนใจก็มา เยี่ยมมาชมเมืองนะครับพังสำรานเพิ่นครับยินดีต้อนรับ ตลอดแหละครับผม ครับเป็นสร้าง ที่สวยงามครับพังสำรานนี่นะครับพี่พาผมไปย่างครับเมืองใกล้ๆนะครับ
ครับมาเลยครับจับได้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 
ครับ ครับพังสำรานนะครับเดี๋ยวผมพาไปเมืองใกล้ๆครับผม นี่พังสำรานครับสาวสวยครับ ผู้ละคนก็มาเห็นครั้งแรกก็สิว่าสร้างดอหมดเลยครับสร้างเพศผู้นะครับ
ครับคนคนเขาแนมเบิ่งคือคือคือสร้างคือสร้างที่ดอหลายคนอยู่เขาแนมเบิ่งคือเขาได้ถาม
แม่นครับ เออ
ขนาดผู้เพิ่นเป็นสร้างหมู่เพิ่นก็ยังว่าแม่น
เออ
สร้างที่ดอบ่
ครับเอาดม
ครับ
ดมกินคนอ้วนยังน้อแม่นได้กินพายภูผาบ่นี่
เออกินสร้างเลี้ยงง่ายว่าซั่น
เดี๋ยวมื้อใดใกล้ๆว่างๆแล้วก็สิพาพายภูผามาเล่นน้ำอยู่นี่ มื้อใดว่างๆนี่ครับ
ไกลนี่เนาะ
พาอยู่เขตๆนี่ครับ นี่ครับพ่อสร้างครับ เนื้อหนังมังสาเพิ่นก็ดีนะครับผม ดมดมดมครับ ยี่สิบแปดปีวันนี้ครับไอ้นี่
ครับผมอายุยี่สิบแปดปีครับ มาเป็นสาวเลย
ครับ ยี่สิบแปดปีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผม ไงครับ
ถึงสิตกงานเขาก็ยังเลี้ยงสร้างอ้วนคือเก่าแหละ
แม่นครับ
บ่บ่ปล่อยให้อดดอก
ครับพี่ดันเพิ่นก็ว่าถึงสิตกงานเฮาก็
เลี้ยงให้เขาอ้วนคือเก่าละครับเลี้ยงให้เขากินดีอยู่ดีคือเก่าละ
ยังให้เลี้ยงให้อ้วนให้เก่าครับ ครับ สร้าง สร้างอ้วนได้คนจอยก็ได้ครับผม
ครับ
นี่ <laughs> ครับ เว้าหยอกกันหัวม่วนกันนี่แหละครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่แหละชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับเด้อ นี่กินน้ำในขวดกันเลยครับผมนี่
กินน้ำไม่ขวดพ่อ
ครับ
น้ำเย็น
<laughs> กินน้ำเย็นพร้อมครับ เห็นควนเพิ่นถือน้ำเย็นมาเพิ่นอ้าปากใส่เลยครับ
หมดแล้ว
อยากกินน้ำครับ พังสำรานครับผมอายุยี่สิบแปดปีครับ สาวสวย ของจังหวัดศรีสะเกษแม่นบ่พี่ โอ้บ่แม่นอยู่กาบเชิง
กลับเชิงครับกลับเชิง
<laughs> ครับ บ่ผิดครับผมพี่น้องครับสาวสวยของอันอำเภอกาบเชิงนะครับเด้อครับพี่น้องนี่ ครับ สาวสวยของอำเภอกาบเชิงครับ สวยงามครับสร้างสิ่งนี้เงาดีครับผม คนอ้วนไม่เห็นครั้งแรกนึกว่าแต่สร้างผูครับผม <laughs> นึกว่าแต่สร้าง
นี่คือสายที่ดอ
ครับที่ดอแบบของ ขุนเงิน ของคนรักไหมครับผม ผมก็นึกว่าแต่สีดอครับสร้างเพศผู้ แต่ว่าบ่มีง่าครับ นี่ก็ฝากพี่น้องเข้ามา ติดตามพังสำรานนำเด้อครับเด้อเฟซเพิ่นก็มีครับที่ได้บอกได้กล่าวไปนั่นแหละครับผม ฝากไปติดตามเพิ่นนำเด้อครับเด้อเพิ่นก็สิมีเวลา แพร่ภาพสดสุอย่างสุแนวครับผมการเป็นอยู่ของ
มีมีช่องกันนะครับช่อง
ครับ ช่องมีอยู่บ่ครับ
มีอยู่ครับ
ฝากได้ครับพี่
ฝากช่อง พังสำรานนะครับ
ครับ
ที่มีว่าพังสำรานนำโชคนะ
พี่เพิ่นก็มี ช่อง
พังสำราน
พังสำราญนำโชค
ครับผม
ครับ นี่ครับเด้อครับของควนดันครับผม
ครับฝากช่องน้ำแน่ฮะก็ขอไปเบิ้งเบิ้ง
ฟัง ครับ ครับก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับเด้อ
ขอบคุณครับผม
ครับไปติดตามกดกระดิ่งนั่นแหละครับผม เพิ่นก็มีช่องครับพังสำรานครับผม
แต่บ่ค่อยได้อัพดอก
ครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้อัพลงครับผมพี่น้อง
โดนๆได้ได้
โดนเทียอัพลงเทียครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นก็ มีเวลาว่างๆเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอะเนาะ
ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ผมก็ขอฝากไว้ นำอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนั่นแหละครับผมฝาก เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม อย่าลืมสิ่งเดียวนั่นแหละครับ คือกระดิ่งแหละครับผมพี่น้องกระดิ่งกระดิ่งครับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ขอบคุณครับ